Remix. Come on, y'all.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ยเสียงดังเสียงดัง <coughs> ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mono Television นะครับอยู่กับผมนายโมโนคนเดิมนะครับ แล้วก็เกมที่ยังรับชมตอนนี้ก็คือ Ragnarok Battle Offline นั่นเองนะครับ part ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ ไม่ได้เล่นนานมากนะครับพอดีช่วงนี้ติดเรื่องที่มหาลัยนิดหน่อยนะครับ ก็เลย ติด cast ไปแป๊บนึงก็ cast ไหมครับไปช่วงนี้นะครับ cast ไว้เยอะๆ จริงๆเลยมาเล่นต่อเลยดีกว่ามาไม่เสียเวลาเอาเมาส์ลืมมาออก คนเดียวสิ มานะซอสแมนไปไหนอยู่นี่ไง level up กันไปนะครับ นะตอนก็หลังจากวันนั้นนะครับก็ไปอ่านมาเขาบอกว่านะครับยิ่ง AGI เยอะเนี่ยนะครับจะทำให้ bash ต่อเนื่องกันได้เยอะ นะงั้นก็เอาสัก3ลงเต็ง1อ่ะ นะ up อะไรดีนะ up โบวกได้เอนดิวเหรอ เดี๋ยวเหมือนเสียงเกมดังไปนิดปรับนิดนึงนะ ก็1แล้วนะยิ่งดังอยู่เนี่ยเอาเถอะอ่ะมา เป็นแมกนัมเบรกกับ อะไรดี จะเอาโปรโวไปเอนดิวไหม ก็ อ่ะเอาก็เอาแบทเอาแมกนัมเบรกไป1แล้วกันนะ ไป โอเค มาดูกันดีกว่าว่าต่อไปเป็นด่านอะไรนะครั้งที่แล้วจำได้ว่าบีไบรันนะจำได้อยู่เราไม่ได้สมองเสื่อมใช่ไหม กิฟเฟนโอ้ น้องเห็ดม่วงเต็มเลยทีเดียวนะจ๊ะไป ไม่มีเสียงเอามาแล้วโอเคไป ฮัทจะ จ้า จ้าจ้าจ้า ตายยากจังเลยเฮือเฮือเฮือ ชับชับ ชับชับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแบะโอ้ไม่ดอก ไอ้ที่ดาบปากปากเข้าไปเอาปากเข้าไปอุ้ย ไอ้นี่ ฟันเข้าไปเฮือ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  เฮ้ยเฮ้ยจ้า จ้า ทำไมเห็ดมันเยอะอย่างเงี้ย เฮ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ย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 จับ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  จับจับจับจ้าจ้า จ้า จ้าจ้า เฮ้ยจ้า ไอ้เห็นนะให้คอมโบด้วยเขาด้วยเสยสับสับเอาไม่ตายยังไม่ตายอีกตัดขา ตึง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  เฮ้ย เดส ดัสดัสอะไรนะลืมชื่อไม่ได้เล่นนานฮอปเปอร์ลิงนี่ฟันหัวแตกเพื่อ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ ต่อให้ศอกชนเจาะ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 ตายแล้ว ดูดู ดู ดูโอ้ยยังไม่เยอะอย่างเงี้ย โอ้ยเยอะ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 ฟันฟันฟันเข้าไปนี่รถถังรถถังนี่ แมกนัม เบรกคือ1,200รถถังฝั่งทนนะครับ ฟันเข้าไปฟันเข้าไปเฮือเฮือเฮือ เฮ้ยจ้าอ๋อ ฉับ เออไม่โดน ใจจริงนะตอนแรกก็อยากเล่นเมจนะแต่แบบ นะมันเป็นตัวหลักอะเราก็เล่นให้เพื่อนๆดูก็ได้เราไม่ตีอยู่แล้ววันนี้ ไป area ต่อไปกันเลย นะก็อยากเล่นเมจบ้างอะไรบ้างซุปเปอร์นงซุปเปอร์โนวิดอะไรอย่างนี้ นะ นี่ แต่ซุปเปอร์โนวิดมันยังเล่นไม่ได้นี่นะต้องถ้าจะเล่นโนวิดนะครับก็คือต้องอุ้ยเยอะเยอะเยอะไปน้ำเบรกก่อน ถ้าจะเล่นโนวิดเนี่ยมันก็ต้องเล่นจบทุกตัว นะ คือ โนวิดมันโกงตรงที่ว่า skill ไม่มีให้ up เลยมีแค่ First Aid นะครับกับ Swift Day แต่ ท่าพิเศษอย่างพวกอย่างเงี้ยท่าพิเศษอย่างเงี้ยที่มันใช้ skill อะเยอะ มากๆ Magnum Break เฮ้อ ปลิวปลิวหุยหุยของกินเต็มเลย ตัวเดียวใช่ไหม เออ ชั่ว เบ เบเบ <laughs> ไป ผ่าน area อีกแล้วอ่ะไป area ต่อไปเลยนี่ชั้น 2แล้วมั้งเนี่ย ไป ตึงตึง ตึง ตึง ไหนอะบอส เฮ้เฮ้ใจแอนใจแอนหวัดดีใจแอนวิสเปอร์เอาการ์ดมานี่นี่ อะไรอะไรอะ โอ้ยเรียกลูกได้ด้วยอะ อะไรอะโกงอะมีเรียกลูกได้ด้วยนี่ฟันลูกทิ้งเลยนี่นี่โอ้โห300 300เฮือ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  1,200เอื้อ เอื้อทีมรัวทีมรัว โอ้ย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 นี่ทีมรัว1,200 1,200 1,200นี่1,300 1,300นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะโอ้ยต่อยต่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่เรียบร้อยบ๊ายบายบ๊ายบาย35 วิอ๋อ new record ด้วยไป ตึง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  อากิรอบโอ้ยโอ้ยใหญ่ใหญ่ฟันฟันฟันหล่นลงมาเขาฟัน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 เข้าไป แบะไปหนึ่งที อะไรอ่ะไอ้นี่อยู่ข้างบนใช่ไหมอยู่ข้างบนใช่ไหมนี่ ไอ้หัวแตกเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋ออยู่นู่นตับตับตับ พระเจ้า พระเจ้า ลอยใช่ไหมโอ้ยเยอะเยอะเยอะ แม็กนัม เบรก ลอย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 ไอ้นี่เหลือตัวหนึ่งใช่ไหม เฮ้อโอ้โหเยอะเยอะเยอะ อยากจะได้พ่อค้ามากเรียกรถมาแล้ววิ่งชนเลย เอาฟันเข้าไปฟันฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟัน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  เอาสิไม่ใช้ skill อะไรเว้ย เรียบร้อยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย ตาย ฮ่าฮ่าฮ่า ตาย ไปเฮ้ยอะไรอะ อะไรโอ้โหเฮ้ยซีชอนชอน แม็กนัม เบรก ลอย ไม่ให้นอนหรอกนี่ไม่ให้นอนไม่ให้นอนฟันฟันต่อไปฟันฟันฟันเข้าไปไอ้ไอ้ไอ้ฟัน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 เฮ้อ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  เฮ้อเอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะอุ้ยอุ้ยไอ้โห อะไรเนี่ยเยอะนะนี่เยอะใช่ไหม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 ฟันฟันฟัน แบดเป็นหมูคณะ โปโวโอ้โหตัวแดงตัวแดงกันเป็นแถบเลย Continue bash ไม่ได้อะ คือมันจะมีอีกท่าหนึ่งนะแบบ bash ปุ๊บแล้วก็งัดขึ้นต่อแต่ ช่างเถอะ bash ธรรมดาพอละ แค่นี้ก็ เราเก่งอยู่แล้วใช่ไหมแบบคนน่าจะดีอ่ะ นี่ ใช่ไหมใช่ใช่ มาริโอเนตา บองชูมาดาม เบรกอ๋อให้ตีข้างบนใช่โอ้ยไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือโดนไม้ตกใจ ยุงกัดหน้าจะเกาโดนไม้เต็มเต็มเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ต้องที่หมอเฮ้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 ยอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยเตะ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 เออเออเออเตะเตะ ทิมได้ป่ะโอ้900ตายแล้วเหรอนี่ไงตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ ยังเล่นไม่หนุกเลยมาเล่นกันเถอะเออ วู้ ก็เจาะ เจาะเจาะโอ้ โอ้ยค้างค้างค้างโดนแยงมุมตัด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 อุ้ยตัดตัดนี่ตัดให้ขาดเลยชับชับชับเชือกชับชับ เจาะ เสยขึ้นไป ชกอุ้ยไม่โดนเอาไหม เสย โชะเอาตายแล้ว เสยขึ้นไป โชะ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 เดโชะเดโชะเด ดับทิ่มก้นหนึ่งที เฮ้ยวิเซอร์ สับสับนี่ สับสับสับนี่เสยขึ้นไปสับสับนี่หายตัวใช่ไหมหายตัวใช่ไหม ถึงตึง New record อีกแล้วบันไดเอาลงไป ตึงตึง ไปต่อเลย ตึ๊ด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  พี่แจ็คหวัดดี สวัสดี เฮ้อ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  ไม่ฟันเบาจังเอื้อ1,000เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไม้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  ไม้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 น่ากลัวมาก ทิ่มไปหนึ่งทีนี่อะไรอ่ะหลบกันหลบกันก่อน อะไรอ่ะก้ม เฮ้ยเฮ้ยแม่งกลับมาได้ด้วยเฮ้ย อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยทีมเหรออุ้ยทีมเหรอทีมทีมต้องเจอทีมดีเอาสิ อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอเฮ้ยค้างคาวค้างคาวโอ้โหโอ้โห ค้างคาวไอ้ทีมใช่ไหมสับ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 หัวเลยสับหัวเลย อะไรกันเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้หลบได้เฮือเฮือ เฮือ เอาอุ้ยทีมไม่โดน เฮือเฮือตัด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 โมอีกเหรอก้มแล้วแต่มีหลบมาแล้วก็ไม่มีแล้วชึบนะหลบได้เออเก่งเก่งเฮ้ยโอ้โหทีมอีกแล้วทีมอีกแล้วนะทีมอีกแล้วนะทีมอีกแล้วนะเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยค้างคาวใช่ไหม ค้างคาวค้างคาวหลบอ๋อไม่ใช่โมบินเหรอโดดหลบเอ๊เป็นไงหน้าตาดีหลบได้เห็นนะ พี่แกหน้าตาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ค้างคาวใช่ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะครับ เฮ้ยหลบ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 ได้จ้าโอ้โหไม่โดนนะจ๊ะนี่นี่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ Danger เหรอ เราก็ไม่เหยียบสิ อะไรอะอีกแล้วเหรอ แล้วจะไปยังไงล่ะเนี่ยสองจุดเลยลองนี่ก็ได้เช เชเชทิ่มหัวทิ่มหัว อะไรอะอุ้ยค้างคาวเต็มเลย อ๋อถ้าเราเหยียบจะมีค้างคาวออกมาโอเค ชอบเอื้อเอื้อจะ ตายยัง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  หมวกแล้วหลบสิแล้วก็ทิ่มรัวๆทิ่มรัวๆทิ่มรัวๆไอ้ ทิ่มกลางหัวใจ หายไปแล้วเก็บได้ปะอยากได้หมวกอะเก็บเก็บเก็บ ตึงตึงตึง เฮ้ยนี่มันมิสนี่นะ อี นี่ถือก่อนถือก่อนนี่ถือก่อนถือก่อนเอาตายแล้วยังไม่ตายอีกโอ้ไม่ลอยด้วย ลอยนิดนึง ลอยนิดนึงก็ยังดี เสยขึ้นไป เสยขึ้นไปอีกตายแล้ว เพราะแต่มันก็ไม่เท่าไหร่นี่นาดีดีดี เฮือ เฮือเฮือเฮือ ลงมาอ่ะลงมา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 สิลงมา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 ทีม1,200นี่เหลือตัวหนึ่ง เฮือป๊อปปลิงโอ้ไวเฮิร์บตึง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  สติลชันชอยแล้วตีมันไม่ล้มอ่ะตายแล้วตอนเลือดมันน้อย โอเคลอยขึ้นไปลอยลอยลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปอีกไม่ต้องลงมาเอื้อเอื้อ เรียบร้อยวันฮีคอนวันคอมโบตายเลยเฮ้ย ดื้อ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 ลุกขึ้นมา เสยขึ้นไปเสยขึ้นไปเสยขึ้นไปเสยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดน โอ้ยอุ้ยอุ้ยมือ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 โอ้ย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 อุ้ยมือเหรอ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  ตัวเดียวแล้วเก็บ เลือดเลือดก็เด้งเรื่อยๆ ดื้อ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  ดื้อ เราเป็นแท็กเตอร์ถ่ายไปเรื่อย แบดโอ้ยแบดหนึ่งทีอุ้ย อุ้ยยาแหลกแหลกแหลกโอ้ยกระตุกกระตุก ตื้อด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 ื้อ ดื้อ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  เฮ้ย ฮ่อ ฮ่อไม่ตายด้วย ห้า ห้าห้าเหรอ สวัสดี ชอบชอบโอ้ยเอ้ยลืมไปต้องฟันด้านหน้าก่อน ชึบ ชึบชึบ ชอบชอบ อ๋อ โอ้2 นาทีเลยเหรอ โอ้ยไม่ช็อต ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งช็อตตอนนี้สิเดี๋ยว เอ จะพอดก็ไม่ได้ด้วยสิเดี๋ยว พอดแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะหายช็อตแล้วมา นึกว่าหายไปแล้วเนี่ยอาการไม่ช็อตจะกลับมาอีกแล้ว เฮ้ยไหนแม่ ชับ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  ชับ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 ตัดมันตัดมันตัดมัน ฟัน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 เฮ้ยอะไรอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ยวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ น่ากลัวนะน่ากลัวนะแล้วไอ้ผีที่มันอยู่ข้างบนมันหายไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยนั่นไงอ๋อต้องหลบไปอยู่ข้างหลังใช่ไหมโอ้ยแรงแรงแรง อะไรอะอะไรอะเฮ้ยลบลบลบ สับมันเข้าไปสับมันเข้าไปสับมันสับมันสับมันเฮ้ยวิ่ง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  ฉับฉับแล้วก็ไอ้เคียวใช่ไหม ไม่ถึง ฮ่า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  สรุปไอ้ไนแม่นี่ก็คือหมาถูกไหมแล้วไอ้คนนั่นก็คือไม่มี อะไรอะโดดล่อมันก่อนเคหลบ นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยที่ไม่โดน เฮือเฮืออุ้ยทำไมเลือดมันเยอะจังวะ ไอ้เรียบร้อยตายแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมานะครับ มาต่อกันดีกว่านะ <coughs> นะครับเมื่อกี้ไปดูเรื่องไมค์ช็อตมานะมา แฝดโอ้โห เอ็นดูดูเหรอโอ้ยแฝดแฝดเหรอแฝดเหรอแฝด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 ก็ฟันฟันฟันเข้าไปสิ เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบ อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมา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  ฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟัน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 โอ้ยไม่ฟันไม่เข้าเลยวะ อะไรอ่ะเฮ้ยหลบ อะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ย ยะ อะไรอ่ะทำไมฟันแล้วมีคลื่นด้วยอยากได้บ้างอ่ะเอามามั่งสิ โอ้ยคิวเรือหมื่นโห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  อะไรอะม้า อุ้ยฮิวเฮียหมื่นเลยเหรอ โอ้โหแล้วก็จะไปตบมึงเข้าไหมเนี่ยโอ้โห อะไรดาบที่บอกโอเคหลบสิ โอ้ย280โอเค โอ้ยมันฮิวอ่ะเมื่อกี้ฮิวเฮียหมื่นเลยอ่ะ ไปดูต่อโอ้โห8,000ต้องฟัน damage ถึงเท่าไหร่วะเอาไม่เอาไม่เอาไม่ มาคราวนี้ฟันฟันรัวๆฟันรัวๆมาเดี๋ยวถ้าเกิดมันจะฮิวหรือแบดรัวๆเลยดีกว่า มา ฮึดจ้ะหลบได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคดาบตวัดฮึบโอ้ยอุ้ย500เหรอ แรงว่ะ ฮิวสิฮิวสิ แบดรัวๆแบดรัวๆต้องอย่างนี้ดิโอเค หลบมา พิมพ์ไปหนึ่งที สวนไป โอเคค่อยๆใจเย็นใจเย็นยังยากว่ะฮึด หลบได้เว้ย แล้วก็ฟุ่ม ฟุ่ม ฟันฟันเอาเตรียมแบดเตรียมแบดเตรียมแบด อ้าวไม่ฮิวแล้วเว้ย อุ้ยเจ็บเจ็บ มาหลบสิ <laughs> มา เฮ้ยดาบทิ่มไปเคาน์เตอร์ไปหนึ่งที ฮึบอ้าวไม่โดนเว้ย เดี๋ยวเต็มแบสก่อน ไอ้ โอ้ย ไอ้ สับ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 เข้าไป แล้วก็ดาบทิ่ม ฮึบเคาน์เตอร์ไปหนึ่งทีนี่หลายทีเลยแหละ โดดลบ เอาสิเอาสิมา เป็นแฝดใช่ไหมนี่ แบดไปหนึ่งทีสองทีอุ้ยฮิว9,000โอ้ยไม่ทันอ่ะ ฮึบ ต้องเล่นโจรฟันรัวครับมันจะไม่ฮิวไง ไอ้9,000เนาะ เกลียดตรงที่มันฮิวได้นี่แหละอย่างเดียวเลย หลบได้มาดิ มา นี่ หลบได้เว้ยมา ไม่น่ากลัว น่ากลัวที่สุดแล้วมั้งเนี่ยหลบไม่ได้เลย เอ้า พิมพ์คืนไป โดดฟันเหรอโดดฟัน เราก็มีโดดฟันเหมือนกันนี่ท่าเหมือนกันแค่ไม่มีคลื่นนั่นแหละ แบะเอ้ยอุ้ยเอ็นจิวอีกแล้ว อะไรอ่ะแล้วเหลือครึ่งหลอดแล้วเหรอ ชัวร์เลย ใช่ไหม อะไรอ่ะ เฮ้ยแม็กนัมเบรกโอ้โห อ๋อถ้ามันกระโดดถอยหลังมันจะแม็กนัมเบรกโอเค โอเค อะไรต่ออ่ะ อ๋อไม่ฮิวแล้วโอ้ยดีมาก มาใช่ไหม มาก็โดนทิ่มหัวไปหนึ่งที ดาบปักอีกปะ เฮ้ยอะไรหูดาบไทยโอ้โหดาบไทยดาบไทย โอ้ยไถไถไถ อ๋อไม่มีดาบทิ่มแล้วเป็นแม็กนัมเบรกแทนใช่ไหมแล้วถ้าฟันยังอยู่ไหมเนี่ย อะไรต่อแม็กนัมเบรก ไม่ใช่เฮ้ย โห อ๋อฟัน อุ้ยแบทมีคลื่นด้วยอ่ะ เอ้ยเราก็อยากมีบ้างนะ อะไรอ่ะ แม็กนัมเบรกอ๋อไม่มีฮิวแล้วเหรอ เคฟันรัวๆฟันรัวๆฟันรัวๆไปเลยนี่ฟันทำไม นิ่งๆอย่างนี้ก็แบทไปก่อนเลยนี่ ลบก่อนลบก่อนให้มัน เรียกมา โอเคดาบทิ่มหัวไปหนึ่งที อะไรอ่ะเรียบร้อย ตายแล้ว โอ้ยกว่าจะตายได้ ฮิวไปกี่รอบไม่รู้น่ะ 2-3 รอบมั้งครั้งละเกือบหมื่น เฮ้ย5 นาทีกว่า6 นาทีโหโหด่านนี้ยาวจริงอะไรจะเอาลืมเมาส์ออกตายแล้วขอโทษด้วยนะครับ โห เหนื่อย เหนื่อยอ่ะ ผ่านแล้วโอเคครับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้าเรา มาดูกันดีกว่าเป็นรายการเราต่อไปนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ